โอเคครับ จากซีซั่น7
แต่ยังไม่สวัสดีเลยบ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับเอาครับ
สวัสดีคร
สวัสดี
ครับสวัสดี
ับ
สวัสดีครับส
ครับสวัสดีครับแก๊งสามฮามาอีกแล้วนะครับ
วัสดีครับ มาอีกแล้วครับ หน้าด้านมาครั้งที่8
กูใส่
วันนี้วันนี้ครั้งที่8ใช่ไหมครับโอ้โหวันนี้เราจัด
ซีซั่น8ครับวันนี้ต่อจากซีซั่น7
เราวันนี้เราจัด3ซีซั่นเลยนะครับเนี่ย
เพิ่งจะลงไปเมื่อ
3ซีซั่นเนี่ยสังเกตชุดพวกเราฮะ
โอ้โห
เหมือนเดิมครับ
เหมือนเดิมครับ
ไม่ได้อาบน้ำอ่ะ
ซกมกสกปรก
<laughs> ไม่ใช่ครับวันเดียวกันวันเดียวกัน
วันเดียวครับ
อ้าวหมวกยังไม่ได้ใส่เลยนี่หว่า
วันเดียวกัน อ่
ไล่
ยังไม่ได้แต่งรอเลย
าไล่ไล่ไล่
เดี๋ยวก็ไล่ออกไล่ออกเลย
ไล่ออกจากแคนเลย นะ
ครับ
ครับผมวันนี้
เดี๋ยวก็จะงงว่าแคนเคินคืออะไร
ครับผมบอกอธิบาย
แคนก็คือว่าบ้านที่มันพังๆอยู่นะ
แคนที่ แคนที่
อ่ะ
คนอีสานต้องมาเป่า
เอา
ไม่ใช่
ไม่ใช่อ่ะแคนอ่ะ
ไม่ใช่เหรอ
แคนที่ว่า <coughs> หมายถึงว่า มาแทนคนคนนั้น
เออ ไม่ใช่แล้วมันคืออะไรนี่มันเกมนะครับ
อ๋อนั่นมันแคร์อ๋อ
อ๋อแค
อ๋อแคร์อะไรไม่ไม่ใช่ว่า
กับแคน
ไม่ใช่ว่าอะไรแกงดอกรัก
ครับผม
ผัดคิดถึง
ผัดคิดถึงนะครับไม่ใช่นะครับคุณพูดผิดหรือเปล่าเนี่ย
ครับ ครับเหลือแต่ซากแล้วครับ
ไม่ได้ทราบนะครับตอนเนี้ย
เหลือแต่ซาก
หมดแล้วครับแกงดอกรักกับผัดคิดถึงฮะ
ก็ผมก็มา อันนี้มันเบียร์เก่าเนาะ
ครับผม
เบียร์เก่า
ใช้
เบียร์
ในขวด
เบียร์
เก่าเบียร์
เดิม
เก่าก็ไปซื้อที่ไหนก็ไม่มีขายครับขนาดเซเว่นเขาก็ยังไม่ขายเลยฮะเพราะว่ามันเคยเลย
เก่าเบียร์เก่า ลงไปเซเว่น ยังไม่ขาย
ก็
เวลา
ก็หัว
เด็กอายุ18เขาจะไม่ขายให้ฮะ
ก็หัวแคนผมมันขี้เมาครับมีติดบ้านไว้ตลอดครับเหล้ายาไม่ต้องขาด
เปล่าเพื่อนซื้อทิ้งไว้ครับ
ครับซื้อทิ้งมาเป็นหรูๆบางคนเขาก็เอามาให้
กินกันไม่หมด อ่า
เออ
ก็ขอบคุณมากครับที่เอามาให้
เดี๋ยววันนี้ก็
เขาบอกว่าไงเขาบอกว่าไงได้โฆษณาให้เหล้าเท่ากับ
แช่งครับ
แช่งครับ
แช่งให้เจริญขึ้น
ครับขอบคุณครั
ให้ตายเร็วหน่อยฮะ
บ อ่ะตายเร็วอ่ะโอ้งั้นไม่เอาครับ ไม่เอา
หมอบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องหยุดแล้วพวกคุณต้องหยุดแล้ว
เออ
เพราะ
เขาบอกตับคุณใกล้จะแข็งแล้วครับ
อ้าว
โอ้ย
ถ้าคุณกินไปอีกหน่อยนึง
ยังไงครับ
แล้วยังไงอ่ะเป็นไง
ตับอ่อนจะทะลุ
ทะลุไปไหนอ่ะ
ทะลุไหนครับ
หลังเนี่ย
ทะลุหลัง
โอ้โห
ไอ้ที่ว่าทะลุหลังเนี่ยไม่ใช่อะไรหรอก
มันคืออะไรครับเนี่ย
ไม่ใช่หรอกโดนขวดเบียร์ตีเป็นปากฉลามแทงทะลุหลังไง
โอ้ คงไม่โหดร้ายกันขนาดนั้นนะครับเพราะผมยาเสพติดไม่ยุ่งอยู่แล้วนะ
ครับผม
เออ
เหล้าอย่างเดียวเหล้าเบียร์นะ
เหล้าอย่างเดียวครับเหล้าไม่รู้จักจบด้วย
เหล้า เบียร์อะไรเงี้ยกินกันครับกับแก้มเราก็ทำกินสนุกสนานครับเพราะว่าสังคมเขายอมรับแบบนี้
เออ ใช่ นะฮะไปกินเลี้ยงคุณก็ต้องมีเหล้าเบียร์อยู่แล้วใช่ไหม
ถึงเราจะ มีครับ ครับผม
อืม
ผมกินเพื่อสังคมครับ
ครับแต่
สังคมรังเกียจ
<laughs> แต่อันนี้คุณคงคิดเอ๊ะ พวกนี้ยังไงเนี่ยรู้สึกมันทุกวันเลยนะเนี่ย
ทุกวันเลย
ผมกินคนงานการเนี่ยทำกันเลยเปล่าเนี่ย
ครับไม่ได้ทำครับ
เออทำดิ
ทำนะ
งานก็
ไม่ทำจะเอาอะไรกินน่ะ
ใช่พวก
คืองานฮะ
ผมทำงานกันนะแล้วก็มากินเหล้า
เออ แต่มันเป็นงานอิสระ
อิสระครับอิสระเสรี
อิสระ
อิสระเสรีครับ
ครับ
เป็นการงานของอิสระของแต่ละบุคคลนะ
ใช่ครับไม่ได้ถ้า
นี่
ฝ่าพวก
ไม่ได้
นี่ก็เลี่ยมพระนี่ก็วิ่งมอไซค์
ผม จะอยู่ถึง
เออ
ผมก็วิ่งมอไซค์
ทุกวันนี้ก็
เออ
กว่าจะอยู่ตัวได้ก็แหมฝ่าฟันกันมาแล้วดูเนาะ
อืมนั่นแหละกว่าจะไอ้นี่ถึงมีถึงวันนี้
ลำบาก
ครับผม
เออเอาวันนี้จะจัดเพลงอะไรดีอะวันเนี้ย
วันนี้เอาเพลงอะไรกัน
เริ่มจะไม่ไหวแล้ว
ไม่ใช่เราต่อจากซีซั่น7ใช่ไหมมันเป็นเพลงเศร้า ของโลโซเนี่ยแต่เราขอจัดโลโซมา
โลโซต่อนะครับ
แต่ขอแบบล็อกล็อกอ่ะ
พี่เสกแน่นอน
ล็อกล็อกเลย
พี่เสกแน่นอนอยู่ในใจผมคร
พิเศษครับขั
บ
อเสกล็อกล็อกเดี๋ยวจะจัดให้ฟัง
ไอ้ที่ว่าล็อกนี่คือว่าขี่รถออกไปแล้วโดนตำรวจปากทางล็อกใช่ไหม
เป่าแอลกอฮอล์ไอ้บ้าไม่ใช่
อืม บ้าผมเมาแล้วไม่ขับนะครับ
เมาไม่ขับครับหลับบ้าน
เออ
นอน
เพื่อน
นอนบ้านเพื่อนครับ
นอนอยู่นี่นะนอนอยู่นี่นะ
นอนบ้านเพื่อนครับ
อ่า
อย่าไปขับครับไม่ดีครับเป็นอันตรายต่อตัวเราด้วย
เพราะว่ากลับบ้านไปก็คงจะกลับไม่ไหวแล้วครับบ้านอยู่ไกล
ครับผม
ตะปูแพงครับ
อยู่
ตะปูแพงฮะ
น่ะ ตะปูแพงแล้วด้วย
และอีกอย่างหนึ่งตะปูที่ตอกบ้านเนี่ยอย่างน้อยตะปู3ตะปู4
<laughs>
อืม
บางทีเจอแถวแปรแถวอะไรเนี่ย จับน็อตนะฮะจะแพงมาก
แป๊บแป๊บเดียวครับไอ้ตะปูสามตะปูสี่โดนอยู่ในท้องหมดแล้วครับ
ครับผมเสกหนังควายก็ต้องเฮ้ยบ้าแล้ว
เสก ไม่ใช่แล้ว
หามันไสยศาสตร์มาอีกแล้ว
<laughs> เอ้เราไม่ไสยศาสตร์นะ
อ่ะครับเดี๋ยว เวลามันก็เป็นอันสมควรแล้วนะเดี๋ยวเราขอจัด
นี่ครับเวลาก็ตี 3 ฝ่าแล้ว
ก็ดึก
ตี 3:30แล้วเราขอจัดอีกหนึ่งผลงานเพลงแล้วกันแล้ว
เออ
วันนี้ดึกวันนี้อาจจะหลายซีซั่นหน่อย
เดี๋ยว ใช่ใช่ใช่ว่า
เพราะว่าเราก็จะขอพักกันบ้างนะครับ
เดี๋ยวจะขอพักละ
ตับมันจะไม่ค่อยดีนะ
ตับไม่ค่อยดีฮะ
เพราะว่า เรา จัดติดต่อกันไปเนี่ยเดี๋ยวอาจจะโดนเขาแบนก็ได้ครับ
ครับผม
<laughs> ไม่ให้ลงแล้วอะไรทำนองเนี้ย
อย่าลืมกดไลค์นะครับกดไลค์นะครับกดไลค์ไลค์ครับไลค์ไลค์ไม่ใช่
เออ
ไลค์อย่างนี้นะฮะไลค์อย่างนี้นะถ้าไลค์อย่างนี้มันคือว่า
อย่างนี้นะ ไม่ใช่อย่างนี้นะอย่างนี้นะครับ
เออ
ไม่ชอบนะฮะถ้าอย่างนี้คือว่าชอบนะ
เอาเข้าไป อ่า
เราชอบนะ
พวกเราก็ไม่ได้ทำความเดือดร้อนให้ใครนะฮะ
ใช่ครับทำเพื่อความสนุกสนานครับ
เพื่อความสนุก
ถ้าเกิด
แคนเอกนะครับ Cash of Can นะครับ
ฮาฮา อ่า
ไม่ชอบก็ดูเฉยๆก็ได้ฮะไม่ต้องไปกดอย่างนี้นะฮะ
อ่าฮะ
ถ้าไปกดอย่างนี้คือหมดกำลังใจฮะ
ใช่ผมก็ห่อเหี่ยวกันไปเลยนะ
เออ
ห่อและเหี่ยวฮะ
ถ้าใครกดอย่างนี้นะครับผมจะดันทุลังหน้าด้านทำมันไปเรื่อยๆเลย
เอางั้นวันนี้เรามาร้องเพลง
<laughs> อ่ามาจัดเลยดีกว่า
ฉันหรือเธอที่เปลี่ยนไป
อ่าไม่รู้ว่าใครจะเปลี่ยนกับใครก็ไม่รู้อ่ะ
ฉันหรือเธอที่เปลี่ยนไปฮะ ไม่แต่ขอจังหวะล็อกนะเพราะว่าเราจะปิดแล้วเราขอมัน
เออ
ไม่มีคนขอมาใช่ไหม
เออ
มีคนขอมาเนี่ยไลน์มาบอก
เอาอีกแล้วเขาซื้อเบียร์ให้เราใช่ป่ะ
ก็เบียร์มา4 ขวดของเซเว่นเนี่ย
เออ
อ๋อเซเว่นจัดให้เหรอ
เซเว่นจัดให้มา
อ๋อ โอเค
แต่สาวเซเว่นสวยสวยฮะ
สวยหรือสวย
สวยมากนะ
เออสวยมากอ่ะน้ำลายไหลเลย
อืม น้ำลายไหล
จีบดีกว่ามั้ง
แต่เขาไม่สนใจ
ผมคอแห้งแล้วขอหน่อย
เออเดี๋ยว พอเราออกจากร้านก็จะถามว่า รับขนมจีบซาลาเปาเพิ่มไหมครับ
น้ำหกเชียวครับ
ฮะไม่เป็นไรครับน้ำ6ดีกว่า5ครับ
เออ
แต่6มากๆก็อดยัดหาเหมือนกัน
เอานะครับ
เอาจัดไปฮะ
สิ่งเดียวที่ขอร้องเธอก่อนไปนะ
ฉันหรือเธอที่เปลี่ยนไป
โอ้ไม่ใช่ <laughs> ตัวที
อ่ะโอเค
ผมเอาเนื้อร้องมาแทนนะ
มา
ครับผม
เอาละครับ intro สักกระติ๊
จะหลับแล้วครับพี่น้อง อย่าลืมนะครับพี่น้อง
พี่น้องคืออะไรครับ พี่น้องแคนเอกทุกคนใช่ไหมครับ
พี่น้องแคนเอกครับอย่าลืมนะครับ
สู้ๆครับสู้ๆครับ
พรุ่งนี้คาราบาวแดงคนละขวด <laughs> ไม่ไหวแล้วจะหลับ
วิตามิน B12 บำรุงสมองฮะ
บำรุงตับด้วยครับ
ครับผม
พรุ่งนี้
แคนวอ
ถ้าแคนเอกแพ้เมื่อไหร่เตะออก
โทษหัวหน้าแคนแน่นอนเลย
เตะหัวหน้าออกเลยครับพี่น้อง
เอ้าเริ่มเลย
เอ้า
สิ่งเดียวที่
ขอร้องเธอก่อนไป
สิ่งเดียว
เดียวอยากให้ใจเธอรับรู้ สิ่งเดียวที่อยากให้เธอคิดดู ให้รู้ให้คิดก่อนจะจากฉันไป
ลองคบ
ลองทวนให้ดีสักหน่อย แล้วค่อยบอกลาจากกันไป ลองคบลองทวนให้ดีในหัวใจ ยังรักฉันไหมคนดี หรือฉันเองที่ผิด ที่คิดมีใจให้กับเขา หรือเธอหูเบา จึงทำให้เราบาดหมาง คิดแยกทางกันไป บอกให้เธอได้รู้สักครั้ง อยากพูดให้เธอได้ฟังอีกสักคน ชีวิตของลูกผู้ชายหนึ่งคนมันสับสนเพราะใจเธอแปรเปลี่ยน ไม่รู้ว่าใครจะเปลี่ยนกับใครนะครับคิดเอาเองกันแล้วกัน
ใครที่มีความรักก็ขอให้รักษาความรักนั้นไว้ให้ดีๆนะฮะอย่าไปมีกงมีกิ๊กอะไรมันไร้สาระฮะ
แต่ที่รู้นะครับ ข้างบ้านเขาจะเอาปืนออกมายิงแล้วครับ ตี 3:30มาแหกปากร้องเพลงอีกเนี่ย
หรือฉันเองที่ผิด
เองที่ผิด ที่คิดมีใจให้กับเขา หรือเธอหูเบา จึงทำให้เราบาดหมาง คิดแยกทางกันไป
อยากบอกให้
ให้เธอได้รู้สักครั้ง อยากพูดให้เธอได้ฟังอีกสักคน ชีวิตของลูกผู้ชายหนึ่งคนมันสับสนเพราะใจเธอแปรเปลี่ยน ชีวิตของลูกผู้ชายหนึ่งคนมันสับสนเพราะเธอ
มาลาจา
มาลา จาก
โอ
โอ้เย
เย
yes
แก๊งสามฮาก็จบไปแล้วอย่าลืมนะครับหมวก Clash of Clans นะครับ
อันนี้มัน หมวกแค่รับแขก
Clan เอกเท่านั้นที่มีนะครับ
ครับผม
มีทั้ง leader
เออ
co-lead
โคลีด
เออโพลีด
co-lead ฝั่งนี้นะครับ
โคลีด
เปิดหมวยเขาดูสิ
co-leader เอ้ยไม่ใช่
มันตรงนี้ถูกแล้ว
co
เออ
แม่หันเส้นมึนเลย
ถอดหมวยเขาดูชัดๆดิ
co-leader ครับ co-leader
Co-leader หมายถึง
รองหัวหน้าครับผม
รองหัวหน้าฮะ
เออ
คล้ายๆกับพันโทฮะ
หรือ เออ เพื่อนติงเนี่ยหรืออาจจะต่อไปอาจจะกลาย co-lead อาจจะกลายเป็น leader ก็ได้